ค่ะ ต่อไปเราจะพูดวันที่ เก้า มกรานะคะ ค่ะ วันที่โจทย์วันที่ เก้า มกราคือ ซื้อเชื่อสินค้าจากบริษัททรายนะคะ ได้รับใบส่งใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้นะคะ เลขที่ สองหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง ค่ะ สั่งซื้อแก้วกาแฟจำนวนสี่เครื่องค่ะ เอ้ยจำนวนสี่แก้วค่ะ แก้วละ สองร้อยเก้าสิบ บาท แก้วละ สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จากโจทย์ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปเข้าที่โปรแกรมของเรานะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบซื้อค่ะ ค่ะ แล้วก็ Workflow นะคะ เราก็จะเข้าไปที่ Invoice สินค้านะคะ ค่ะ เราจะเลือกที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ คือซื้อเชื่อนะคะ ค่ะ เราก็จะดูนะคะว่าใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ซื้อนะคะ เล่มเอกสารคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ซื้อเชื่อนะคะ เราก็จะโอเคเลยค่ะ ค่ะ ในตอนนี้ก็จะมีรายการของ Soda Ash อยู่นะคะ แต่เราจะทำของ ของบริษัททรายนะคะ เราก็จะเพิ่มนะคะ เอฟ สาม ค่ะ ค่ะ เราก็จะไปที่วันที่ค่ะ ค่ะ วันที่คือ ศูนย์เก้า มกราห้าสี่ ค่ะ ค่ะ แล้วผู้ขายรหัสแล้วก็ ค่ะ แล้วก็ไปที่ เราก็เลือกที่ เอส ศูนย์หนึ่ง นะคะ คือบริษัททรายค่ะ ค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ บาทนะคะ ค่ะ ชื่อย่อผู้ขายก็คือทรายนะคะ ค่ะ เราก็จะ enter ไปที่ตัวไปที่ T นะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ เราเลือกที่สินค้าสำเร็จรูปค่ะ คือเลขที่หนึ่งนะคะ รหัสคือจุดแล้วก็ enter ค่ะ ในมกราคมที่เก้านะคะ เราซื้อแก้วกาแฟนะคะ ค่ะ เราก็จะเลือกที่แก้วกาแฟนะคะ ค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ ค่ะ เราซื้อที่จำนวน เราซื้อที่จำนวนสี่แก้วนะคะ เราก็จะใส่ไปสี่แก้วค่ะ ค่ะ แล้วเครื่องก็จะบวกลบคูณหารเองนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็ เอฟ สิบ Save ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีชื่อเชื่อนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ ภาษีซื้อ แปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ แล้วก็เจ้าหนี้การค้านะคะ พันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ แล้วก็ เอฟสิบ บันทึกค่ะ ค่ะ แล้วเขาถามว่าพิมพ์ไหมเราก็พิมพ์ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ escape ออกค่ะ ค่ะ แล้วที่เราได้บันทึกบริษัททรายจำกัดนะคะ ก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งบัญชีนะคะ ค่ะ เมื่อเพิ่มเสร็จเรา เราก็ escape ออกเลยค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ